พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อเนี่ยสบายดีพี่น้อง
ลุงป้าเอาอาสว่างสวอนพี่น้องเอ๋ยเฮากำลังสิออกเมื่อหน้าอีกแล้ว เมื่อกระบอกตายพี่น้องเอ๋ยเฮาสิขี่รถอีห้างเมื่อบาท
ดูสิว่าจะเป็นยังไง
ใช่ไปเลยบ่าวตาย นี่พี่น้อง สิเมื่อเลย
ไปเลยเด้อ
ไปเลยเด้อบายบาย พี่น้องเอ้า ทีนี้คือได้มาขี่รถกระบะตาย <laughs> ไปเด้อพี่น้องเฮาสิออกเมื่อหน้าพี่น้อง
น้องอันเนยก็อยู่ข้างหน้า อุ้ยพูดอ่ะ
สบายดีป่ะลูกเนี่ยลูก
เห็นแต่ตา เฮ้อเฮ้อเฮ้อว่ะ
โอ้ย
เออนั่ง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 
จะออกเมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย จะออกเมื่อเบิ่ง
ทิ้งได้เลยนะ
จะออกเมื่อปักผักอยู่หน้า ว่าหากะฮือกันมาแล้ว
เก่งดีครับรถครับรถ
โอ้รถบ่าวตาเดี๋ยวขี่หมดแล้วเนาะบ่าวตาเนาะ ไปข่อยมาเด้อเฮ้ย
ไม่เลี้ยวหรอกครับ คุ้มหลายได้พี่น้องคุ้มใหญ่
โอ้โอ้ ตกรถ เออโชคดี ก็มาสนี่ตกรถพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ยังเพิ่นเห็นหยังอยู่หน้าเชียงนักคือคึมค่ำอยู่
แม่น น้ำกัดค่ะ ฮะ เสียงยังเลย
เสียงดังวุ่นๆอยู่เลยพี่น้อง
เสียงดังวุ่นๆบ่
ไม่ใช่ยนต์มาลงนะ
อุ้ยเขาเจ้าปั่นข้าว โอ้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  มาฮอดแล้วพี่น้อง ถือค่ายข่าวซะเด้อถือค่ายข่าว เขาเจ้าสีข่าวพี่น้องเอ้ยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออปั่นข่าวเฮ้ยเต็งว่าพีชได้เท่านั้นละเฮ้ย
ตอนนั้นก็บ่ได้
อ่ะมันจะลืมหัวใหญ่เอ้ย แต่เท่าสาม
สาวก็ไปว่า23
23สอบ
โอ้ถ้าถ่ายบางไกลนี่เขาบอกว่าแต่23จะว่าพี่น้องสิบ่รู้เรื่อง
23สอบเพิ่นกะฮู้
3สอบ
ยังเพิ่นสิบ่ฮู้อ้าอันนี้สบายดีป่ะลุงเนี่ยลูก
ป่าลุงอ้าวสบายดีป่า
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงหรือไม่ล่ะ
เออ
โย
อยู่โป้อีก
กูละซังเด้ ซังหัวสาวหัวแตกเด้ พี่น้องเอ๋ย แน่
ยกโป้ ยกโป้ สุดยอด
สุดยอดเลย
อ้าว เกิบหลาอยู่ลุ่ม โอ้ย
พ่อใหญ่เจ้าสิเมือแล้วบ่ เจ้าสิเมือพร้อมพ่อใหญ่ก็เด้อ พ่อใหญ่ขี่รถจักรมา เต็งเมือก็เด้อเฮ้ย
ครับ
เต็งสิเมือละค่ำแล้ว เออ ถ้าเมือพร้อมน้องนัดก็ได้ น้องนัดก็ขี่รถมา ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน แต่สาวหัวแตกพี่น้องเอ้ย ยังลืมบ่ได้ อันนั้นยังหยอกบ่ได้อยู่ หมาน้อยตัวนั้นน่ะ
ทางนี้มันพอ มันจังเข้าได้
โอ้ย ความแห้งร้อนขึ้นเลย
ทางบน
ร้อนเช้า
เออ
นี่จับทางขวาง อันนี้ทางขวางเลยเนาะ จับทางขวาง เข้าได้ ได้ดีกว่ากันได้ ปลาโตเต็ง เคย
เอาปากหอม
ปากหอม
อ้าว หอมกัน หอมกัน
บ่ได้มัดเฮ้ย บ่ได้เกาะไว้ ใครดอกทางมาก็สบายอยู่เนาะ
นี่ แล้วจับทางนั้นมันสิได้
พูน บ่าวต่ายเพิ่นมีวิธีมัดสอบข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกบ่าวก๊อปปี้พร้อมอีก
เคยแบกข้าวอยู่โฮงสีใหญ่
บ่าวก๊อปปี้นี่เมื่อบอกแม่ได้ เมื่อบอกแม่ว่าสนี่เอาข้าวมาให้กิน 3 โมงแลงว่าซั่น
บ่าวต่ายก็ก๊อปปี้ หิวข้าวจนตาลายแล้วบ่าวต่าย นี่ได้สุกรถ นี่ได้สุกรถจนเมื่อย
เพิ่นว่าคันลาวบ่พาวนี่ 6 โมงแลงว่าซั่น
แม่นบ่เนาะบ่าวต่าย
คันลาวบ่พาวนี่ 6 โมงแลงเพิ่นว่า อันนี้ลาวพาวเลย 3 โมงแลงเพิ่นว่าได บ่าวก๊อปปี้เพิ่น
ขนาดว่าสนี่พาวเลย 3 โมงแลง
<laughs> แม่น โอ้
6 โมงแลงก๊อปปี้เราบ่ได้
แม่น บ่เบิ่ง หน้าหกไฮ่นี่สิได้จักอันสอบละจักไฮ่ ไฮ่ละจักสอบเฮ้ย
23
23 คูณ 6 ดู
ว้าว 23 คูณ 6
23 หาร 6 เออ เอามาหาร
หามึงดูเฮ้ย ได้จักสอบ ไฮ่บ่งามก็มี ไฮ่งามก็มี
3 หารให้คนหกคน
ได้เท่าไหร่ แหม อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
หกสอบ หกสอบกันเท่าไหร่
3.8
ลงมาแล้วที่สอง
ไฮ่ละสี่
เออ
อ้าว เฮ็ดอะไรนี่นะ
ออกนะไหม
ไอ้งอกด้วยนี่
โอ้ย
ปลาหัวเลย
ลงมาแต่เทิงกู
หัวนี่ หัวใหญ่ๆ นี่เต็มมาเลยนี่
เมือสระผมเด้อเนย
ว่าแต่หัวเนย หัวเต้จะเบิ่งแน่ เต็มผมหมดเลย
อ้าว นี่คนแบกข้าวพี่น้องเอ้ย
ตึงตึงตึงโย
เด้อ
โยโย
ข้าวก็สุกเต็มทุ่งนา
โยตึงโต ปะกิ๊กเมือแล้ว
มันนั่นอยู่ มันบ่ถึกคน
ปะกิ๊กเมือแล้ว
มันไคอยู่เนาะ
เมือไวปะกิ๊ก
เฮ้ย ยาอยู่เล่า
บ่ต้องยาได้อยู่แล้ว เอาเมือกองไว้ก่อน
ป้าลุง จื่อเด้อป้าลุง
ถ้ามันแห้งอยู่ให้หน้า
บืนต้องตากอีก
ป้าลุงจื่อเด้อ อันนี้ว่าแต่ปะกิ๊กว่าปะกิ๊กชั่ว
โอเค เดี๋ยวสิไปบอก
นี่ไปบอกไปว่า ขอโทษได้ไหม
ขอโทษนะแม่ ขอโทษนะแม่ จังสิบ่บอก ขอโทษ
กิ๊กข่าวพังเลยเด้อปะกิ๊กเอ้ย เด้อว่าว่าชั่ว
เออ เสร็จแน่ บาดคันบ่ขอโทษเพิ่น ลาวสิตีเพิ่น ขอโทษนะแม่ ขอโทษเด้อ
แตก
นั่งดีๆ แน่ หัวแตกเอ้ย
แตกเลย เกาะขาดนะ บ่เอามา เอาสอบ
เอาหมอแหละ
เถิก เอาสอบไปเฮ้ย
ยืนนี่ล่ะ ยืน จึก เออ
สอบเก่าเขาเนาะ
แม่น
ก็ได้นี่แล้วอยู่แตก จะว่าอะไรสิ สอบแต่ปีที่แล้วเนี่ยเอามาใส่
บ่
ซื้อเอาใหม่
กระสอบเฮาบ่มีติ บ่มี
สอบมันดอกไว้สอบนี่เขาควักไว้ดอก ก็เวียด
สอบกะขาดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ไปซื้อกระสอบมาใส่ข้าวใหม่แหละแค่นั้นนี่
ให้คนได้พอหน่อย
คนได้พอเนย
พี่พอเนยพี่
<laughs>
แม่นะ
ให้พอเนยหน่อยพี่
อ้าว <laughs> มันที่จริงแล้วมันสิไปใส่แสบฟ้า
เออ
ไผสานี่ เอาจอบ ไผสานี่
จับคนละข้างอยู่
ไผสานี่
ไผสานี่
จับข้างคือกันกับเรานะ มันจะบ่เหี่ย
แล้ว
มันจับนั่นนะ เอาบ่ตึกนะ จับคนละข้าง
ข้างนั้น ข้างนั้นนะ
มันเข้าหรอก
อย่าเที่ยงนะเด้
หอมกัน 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 แฟนกัน แฟนกัน
ครับเป็นข่าวสนี่เลยจะเขี่ยรถบ่ เปิดโพนะเจ้า
บ่ สั่นหิวข้าว
เฮ้ย เม็ดหนึ่งก็เก็บได้เว้ย
หิวข้าวเด้
เก็บให้เรียบเด้อเฮ้ยเด้อ น่ะ มันไปเขี่ยลงซ้ำ
โอ้ย ไก่เป็นถุง
เต็งลุบเต็งลุบ
ฮะก็ได้ทระฮะก็ได้ข้าว 40 สอบเลยนะปีนี้เนาะ
ลุบเลยพี่น้องเอ้ย ชะนี
ลุบ อาจจะเบิดทงอ่ะ 40 สอบค่ะ
โอ้ย นา 10 กว่าไฮ่ อย่าให้มันได้หลายเลย จ้างรถเกี่ยวเด้อ มันจึงได้หลาย
ไฮ่นี่ก็เคยหกไฮ่
อย่าให้แบบ
หกไฮ่ได้ 23 สอบ
นั่นแล้วปีแล้วบ่ได้แบบนี้แล้ว มันเป็นพาวบ่ได้
เออ มันเป็นผักพาว
เดือนราว เอาตาม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ สาวหัวใหญ่ ในนี่มีหัวใหญ่อยู่สองคนพี่น้องเอ้ย มีน้องอาเนยแล้วก็บ่าวก๊อปปี้หัวใหญ่ๆนะพี่น้อง
ใช่ได้แน่บอกครับ
แต่กี้บ่าวก๊อปกะแต่เพิ่นยังน้อยเด้กะโตน่ะยกได้แต่หัวยกบ่ได้เป็นตาหัวตาหัวอะไร เพิ่นอยากนั่งอยากนั่งก็นักหัวอยากนั่งก็ได้ ต้องเอาไม้ ต้องเอามอนไปขังหัวไว้
อัดเข้าบนลูกเลย
ข้าวสอบที่ใต้นี่ ว่าบ่แจกข้าว
อำงามบ่เนยอำกับปลาลุงไผงามเนย
แม่ถ้าที่ทำอำกับปลาลุงไพงาม ไพงาม
เอ้ย
โอ้ย
ทิมมาได้
ว่าอีถามเนี่ยวะ
ว่าอำงามอำทิมเลยได้ทิมเลยนะ
ร้อยอัตราได้เบิ่งน่ะบ่
อันนี้มันมีมันหูทางในเพิ่นอันเนยน่ะ
มีแววนะนี่
โอ้ยฉันนี่ยิ้มบุบเลย
เออ
สมมติเป็นลานรักชนี่อะไรนี่ เออ คือเราไทยบ่
เฮ้ยเอาเมื่อทีเดียวได้ป่ะนี่
ได้ช้ำหน่อยๆเจ้าขึ้นนี่ก็ยังเมื่อได้ได้นี่
รถมันสิบ่ฮักบ่ บ่ฮักติเฮ้ย มัดมัดมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาเปียก
ไปเฮ้ยเฮาก็เมื่อแหละบัดนี้ สวัสดีป้าลุง น้องอันเนยเป็นตากล้องให้ป้าชะนีป่าเนาะ นี่เฮาก็นั่งรถสองคน ได้เลยโอ้ยกล้องป้าชะนีคือดีถ้าเห็นหนาขาวสาวขาวเลย ตอนนี้ขับรถพี่น้อง ชะนีขับรถแก่เข่าพี่น้องเอ้ย น้องนัดกับอัน กับร้านสาวนั่งอยู่เทิงเลย เฮ้ย ยิ้มหวาน จบแล้วเฮ้ย จบแล้ว เมื่อนั่นน่ะ โอ้กำลังเมื่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้
กำลังรถไทยไปเอง
รถไทยก็ไปเองเพิ่นน่ะพูน คักขนาด เอาดีๆได้ ร้อยร้อยปลาลุงสุดยอดบ่ โอ้ยกโป้อีกสุดยอดว่าซั่น พี่น้องคลิปนี้กะ สุดยอดสุดยอดปลาลุงสุดยอด ว้ายหมุนหมุนป่าหมุนป่า โอ้ยมันขูดนาร้านแล้วบ่เนี่ยไม่ใช่มาเบิ่งดู บ่ได้บาท พี่น้องคลิปนี้ก็จบอยู่เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าพี่น้องสบายดี
เอาไปจอดใช่เลย